นะครับก็มีทั้งในเรื่องของบุคลากรอย่างที่ได้ถามมาแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องการปรับเรื่องเกี่ยวกับข้อบังคับด้วยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในการที่จะก้าวต่อไปในอนาคตครับ
ตัวบุคคลที่จะมาทำหน้าที่เองหัวหน้าพรรคคนใหม่แทนพี่ทิมนี่เรามุ่งหวังไงครับคาดหวังไงครับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรครับผมคิดว่าคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนต่อไปเนี่ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นเรื่องของบุคคลอยู่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการเดินทางของพรรคโดยรวมและคนที่จะมาก็มีความพร้อมทุกคนครับ
บอกว่ามีการวางแผนว่าหัวหน้าพรรคคนนี้จะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเพื่อรอคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญถ้าหากว่าคุณพิธาได้กลับมา เป็นสสอีกก็จะกลับมาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคอีกรอบ
อันนี้ก็ยังเร็วเกินไปที่จะพูดครับก็ยังไม่ได้มีความแน่นอนอะไรแต่ว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือขึ้นมาเป็นเลขาพรรคเนี่ยมันก็มีความท้าทายทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพร้อมที่จะเป็นทั้งหัวหน้าตัวจริงแล้วก็เลขาตัวจริงครับ
เห็นว่าจะมีการตั้งตำแหน่งพิเศษคุณพิธาเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำพรรคด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอดูเลยครับ อีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวยังไงจะกลับมาตอนประชุมเสร็จก็เดี๋ยวมีแถลงอีกรอบหนึ่งก็จะได้ความชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็รอแป๊บเดียวครับ
แสดงว่าแม้ว่าคุณพิธาจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่าพร้อมจะทำหน้าที่เป็นผู้นำในการที่จะลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน
ผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อพรรคก้าวไกลในทุกบทบาทหรือไม่มีตำแหน่งก็ยังทำงานต่อเหมือนเดิมครับ
คุณพิธาคะกับเรื่องปัญหาของอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เสียมวลชนไป ตรงนี้ในส่วนของพรรคก้าวไกลจะต้องทำ